สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพูดถึง Arbitrum นะครับแล้วก็ OP นะครับที่ในขณะนี้คนอาจจะไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าไปมอง layer 1อย่าง Solana ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่บางทีอาจจะโดนตลาดสับขาหลอกนะครับ อาจจะเป็น Layer 2 หรือว่า Ethereum อาจจะได้รับความนิยมหลังจากนี้นะครับ ยังไงจับจ้องกันเอาไว้ดีนะ โอเค คิดว่าข้อมูลในวันนี้เพื่อนๆจะได้ประโยชน์กันนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับแต่ผมขอเริ่มต้นที่ Crypto Bubble สักนิดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเหรียญที่คึกคักขึ้นมาในช่วงนี้ ก็คือ Arbitrum นะครับ แล้วก็ OP นั่นเองนะครับ รวมถึง Lido ในณขณะนี้นะครับนะแล้วก็มี Solana นะครับ ซึ่งช่วงนี้หลายๆคนก็มองเลยนะว่าเฮ้ย Solana จะ flip Ethereum หรือไม่นะครับ เพราะว่าในขณะนี้ถ้าเราดูนะครับ Solana ก็ขึ้นมาอยู่ลำดับที่ 5 นะครับ บางทีหรือว่าบางครั้งก็แซง BNB ขึ้นไปลดต้นคอ Ethereum นะครับ แต่ถ้าเราดู Market Cap ก็ยังห่างไกลอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ นั่นแหละนะ แต่ก็คือโอเค บางทีมาเป็นลำดับที่ 3 มาเป็นลำดับที่ 4 นะครับ ในขณะนี้สำหรับ Solana หลายๆ คนก็มองแล้วว่าเฮ้ย แบบนี้ Solana จะพัม หรือว่าคนจะเริ่มที่จะไม่สนใจ Ethereum แล้วหรือไม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอคนไม่สนใจ Ethereum ผมคิดว่าหลังจากนี้ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่ากระแส Solana ค่อนข้างฮอตเนาะหลังจากนี้อาจที่จะเป็นคลาวของ Ethereum หรือว่าคลาวของ Ecosystem ที่เกี่ยวกับ Ethereum หรือว่า Layer 2 ต่างๆ ที่อยู่บน Ethereum ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าคนเนี่ยก็อาจที่จะโอเค ช่วงนี้คนพูดถึง Solana ค่อนข้างเยอะอาจจะมีการ take profit อะไรกันเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะครับยังไงก็ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ประกอบกับถ้าเราดูในเรื่องของกระแส Arbitrum ในขณะนี้นะครับ บอกได้เลยว่าราคาค่อนข้างพัมขึ้นมาแรงมากๆนะครับ ซึ่งถ้าเราดูเนาะในเรื่องของ trending นะครับของเว็บ Dex Screener นะครับจะสังเกตได้เลยว่าที่1ในขณะนี้ก็คือเหรียญมีมต่างๆนั่นแหละนะครับพูดกันตามตรงนะครับคือเหรียญมีมตอนนี้ค่อนข้างฮอตฮิตเนาะหรือว่าเหรียญต่างๆ ที่โดนถูกเอาไปเก็งกำไรกันค่อนข้างเยอะในณขณะนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูโอเค ก็จะมีอยู่ 3 chain หลักๆ ก็จะมี Arbitrum AVAX แล้วก็ Solana นะครับ ซึ่ง Solana เนี่ยบางทีอาจจะคนรู้กันค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็ต้องจับจ้อง เหรียญ Layer 2ที่คนเอาไปเทรดเหรียญมีมกันค่อนข้างเยอะในขณะนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีแล้วคนอาจที่จะเริ่ม shift เงิน หรือว่าเริ่มที่จะ take profit แล้วก็ไปอยู่ใน chain อื่นหรือไม่ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ เผื่อถ้าใครเป็นแฟน Solana จ๋าๆเลยนะ ยังไงก็เผื่อใจไว้สักเล็กน้อยนะครับ แต่สำหรับผมผมคิดว่าคนไหนที่เป็นนักเก็งกำไรเนาะหรือว่ามองหา next step ถัดไปก็อาจจะต้องพิจารณากลุ่มอื่นๆกันด้วยนั่นแหละนะครับ ซึ่งถ้าเราดูเนาะในขณะนี้นะครับที่เว็บ DeFi Llama นะครับจะสังเกตได้เลยว่า Bridge นะครับในขณะนี้ที่1นะครับในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะก็คือ Arbitrum นั่นเองนะครับถือว่าเป็นหนึ่งจุดที่คนใช้งาน Bridge เยอะที่สุดนะครับหมายความว่าอะไรก็หมายความว่าคนเข้าไปเทรดอยู่บน Layer 2 อย่าง Arbitrum เยอะมากๆในขณะนี้หรือว่า Flow เม็ดเงินมันชักเริ่มไหลไปอย่าง Layer 2 ต่างๆ ค่อนข้างเยอะในขณะนี้นะครับ ก็จะมี zkSync Polygon 3 ระดับแรกในตอนนี้นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่าจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ถ้าเราดู Arbitrum นะปาเข้าไปกว่า 133% ในขณะนี้นะครับนะก็ถือว่าเยอะจริงๆ ในช่วงนี้เนาะประกอบกับถ้าเราดูชาร์ต Ethereum ในขณะนี้นะครับจะสังเกตได้เลยว่ามันก็มีอาการพัมขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตาตรงกันข้ามกับที่ชาวเน็ตมองแหละเนาะว่าเฮ้ยคนไม่สนใจ ETH แล้วนะครับคนไปสนใจ Solana กันหมด แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า Solana จะมีการอาการตื้อๆบ้างแต่มันอาจจะไปต่อก็ได้นะอันนี้ไม่มีใครรู้นะครับแต่ผมแค่พยายามมองในอีกฝั่งหนึ่งนะครับว่าแบบนี้พอคนไม่สนใจ Ethereum หรือว่าไม่สนใจ Layer 2 ต่างๆ ที่อยู่บน Ethereum บางทีระมัดระวังแล้วก็จับจ้อง บางทีมันอาจจะสับขาหลอก เพราะว่าตลาดคริปโตมันมักจะเป็นแบบนั้นเสมอนะครับ ซึ่งถ้าเราดูราคาของ Ether ในขณะนี้ก็พัมขึ้นมาเขียวเลยนะครับ ซึ่งในขณะนี้ถ้าเราดู MACD ระดับ Day ก็ตอนนี้เตรียมที่จะ cross หรือว่าบีบตัวค่อนข้างเยอะแล้วด้วยในตอนนี้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นว่าจะกลับไป cross กันได้หรือไม่นะครับนะถ้าเราดูแล้วก็4ชั่วโมงนะครับจะสังเกตได้เลยเนาะว่าในขณะนี้มันก็เบรกต้านกดเล็กๆมาเรียบร้อยแล้วในขณะนี้นะครับนะก็ยังไงต้องรอดูว่าจะเบรกไปแล้วก็ไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งถ้าเราดูภาพใหญ่เนาะจะสังเกตได้เลยว่ามันเบรกตัวสามเหลี่ยมตรงนี้มาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ซึ่งเบรกกรอบนี้ได้ในรอบ 500 วันนะ ซึ่งพอเบรกไปปุ๊บแล้วก็ย่อลงมาแล้วก็ไม่ได้ทำ low ใหม่ เป็นไปได้ไหมว่าจะกลับขึ้นไปเรื่อยๆ หลังจากนี้นะครับ ก็ต้องรอลุ้น story ในเรื่องของ Layer 2ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าจะโดนกระแส Solana กลบหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราดูในขณะนี้ก็ไม่ใช่ว่า Layer 2จะนิ่งนอนใจอะไรไปได้อย่างใดนะครับ คนก็ไปเทรดค่อนข้างเยอะจับจ้องกันเอาไว้ให้ดีนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้มีข้อมูลน้อยสักหน่อยนะครับ ต้องขออภัยพอดีอาการป่วยอย่างนิดนึงนะครับ ยังไม่ค่อยหายดีสักเท่าไหร่นะครับงั้นต้องขออภัยมีอาการป่วยออดๆแอดๆช่วงนี้นะครับ ยังก็รักษาสุขภาพกันเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อากาศหนาวเปลี่ยนแปลงอยู่พอสมควรช่วงนี้ผมเดินทางบ่อยด้วยเนาะยังไงก็เดี๋ยวจะพยายามรักษาตัวแล้วก็จะรีบมาทำคลิปบ่อยๆแล้วก็ทำคลิปนานๆมากกว่านี้นะครับยังไงต้องขออภัยเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับโอเคยังไงเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ